สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกับครูยิ้มในกิจกรรมเสริมพิเศษนาฏศิลป์ไทยและโขนกันค่ะ วันนี้นะคะครูยิ้มจะมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับการฝึกหัดท่าโขนเบื้องต้น แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปลองฝึกปฏิบัติท่าทางนั้น เราจะต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่า การแสดงโขนนั้นจะแบ่งตัวละครออกทั้งหมดเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 นั่นก็คือ ตัวพระค่ะ เช่น พระรามหรือพระลักษณ์ค่ะ ประเภทที่ 2 นั่นก็คือ ตัวนางค่ะ เช่น นางสีดา นางเบญจกาย หรือนางสุพรรณมัจฉาค่ะ ประเภทที่ 3 นั่นก็คือ ตัวยักษ์ค่ะ เช่น ทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ และประเภทสุดท้ายนั่นก็คือประเภทที่ 4 ลิงนั่นเองค่ะ หรือที่เด็กๆรู้จักกันดีเลยนั่นก็คือหนุมานและสุครีพนั่นเองนะคะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
การฝึกหัดท่าโขนเบื้องต้น เด็กๆทุกคนจะต้องผ่านขั้นตอนการปฏิบัติทั้งหมดก่อนนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย การตบเข่า การถองสะเอว การเต้นเสา การถีบเหลี่ยม การฉีกขา และการหกเขมรค่ะ และวันนี้นะคะครูยิ้มก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการเต้นเสาค่ะ การฝึกหัดการเต้นเสานั้น จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อทำให้ขาของเด็กๆแข็งแรง เวลาที่เด็กๆยกเท้า ขาของเราก็จะไม่เซด้วยนะคะ และเวลาที่เด็กๆเต้นโขนเป็นเวลานานๆนั้น ก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยด้วยค่ะ คล้ายๆเหมือนเวลาที่เด็กๆออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฝึกหัดท่าเต้นเสากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆลองฝึกท่าเต้นเสาไปพร้อมๆกับครูยิ้มกันเลยนะคะ ยืดแขนสองข้างให้ตึง ให้แขนทั้งสองข้างอยู่ด้านหน้าของเด็กๆนะคะ ในส่วนของมือจะตรงอยู่ระดับหน้าอกค่ะ และในส่วนของขานะคะ เราจะใช้วิธีการย่ำเท้าค่ะ แต่เด็กๆจะต้องกางขาออกเล็กน้อย และหลังจากนั้นนะคะ เราจะย่ำเท้ายกขาสูงๆนะคะ สลับกันขวา ซ้าย ขวา ซ้ายตามจังหวะเลยค่ะ ค่อยๆย่ำเท้าสักประมาณ 10 ครั้งนะคะ และเด็กๆค่อยพักค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การฝึกหัดท่าโขนเบื้องต้น การเต้นเสาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่บ้านนะคะหมั่นฝึกฝนท่าทางเป็นประจำนะคะ และเด็กๆจะได้กล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงนะคะ เวลาเราเต้นโขนนะคะ เราจะได้ไม่เหนื่อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูยิ้มจะต้องขอตัวไปแล้ว และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ